ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา
วันนี้มานั่งชายหาดนะคะ ก็จะได้กินเมนูแซ่บๆที่เราอยากกินแล้วค่ะ แต่มาคนเดียวบอกจริงๆว่า <laughs> มันก็กินได้ อ่า เท่าที่เรากินได้นะคะ เมนูยำค่ะ วันนี้โดนเราตำแน่ๆค่ะ เมนูยำ นี่มียำปูม้าด้วยนะคะ แต่ละเมนูพี่น้องเอามายั่วๆกันนะคะว่าโอ้ย บ้านเรานี่คือสวรรค์บนดินชัดๆค่ะ นี่ยั่วทุกเมนู กินไปวันละเมนูแล้วกันนะคะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้
เราเริ่มจากนี่เลยปลาหมึกย่างค่ะ หกตัวร้อยนะคะ ใครอยากกินบ้าง อ่า ได้แล้วนะคะ ปลาหมึกย่างค่ะ พ่อค้าเตือนว่ากินหนวดก่อนนะ เดี๋ยวหนวดจะร่วงหมดนะคะ เอาเลย อืม กินหนวดทุกตัวก่อนเลย คือหาดมันสะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน อืมอืมอืม ตอนนี้ไล่กินหนวดปลาหมึกนะคะ Will do have fruit?
Mm.
Mango เอ่อ
มาไหมครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ Hi everyone, today I am on Jomtien Beach. Is relax on the beach today is one day. Wait to see what gonna I, I, I do. And today is so good weather and the beach. I come longer. I think this is middle Jomtien. It's not so much tourist. And today the beach so beautiful. I will show every guy. Follow me.
เราก็มาเริ่ม เราต้องใช้ไมค์กันนะคะ พี่ๆน้องๆอยู่ที่ทะเล เดี๋ยวสักพักหนึ่งวันจะไปทำก้านไมค์ให้เป็นแบบนักข่าวนะคะทุกคน รอแป๊บรอแป๊บ ไปหาซื้อหนวดกุ้งหนวดทีวีก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนจะสนับสนุนก้านไมค์ <laughs> ส่งไปให้ที่พี่แอดแอดมินพี่ดวงได้เลยนะคะทุกคน แผนกรับของของวัน อืม ปลาหมึกค่ะ เริ่มต้นที่ปลาหมึกก่อน อืม แล้วก็ใช้มือเดียวด้วยค่ะ อืม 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 มาแล้วค่ะ ที่อยากกิน ยำหอยนางรมค่ะทุกคน มันจะต้องคลุกคลุกเคล้าเคล้าก่อนเลยนะ หอมทอดอยู่ด้านบนนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย สามีบอกว่าแน่ใจเหรอว่ากินคนเดียว อยากกินมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็กินได้เท่าที่เรากินได้จริงๆนะคะทุกคน มันแบบ ปาก ปากเดียวกินได้เท่านี้จริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้มันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินจ้า ก็เลย สั่งไก่ย่างมาด้วยค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ไก่ย่างมาเป็นจานเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะกินกับข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะทุกคน ตั้งมุมได้ยากมากเลย ให้ดูอย่างแรกก่อนเลยนะคะ เรามากิน ยำหอยนางรมกันค่ะ นี่ กินคนเดียวแซ่บคนเดียว อยู่คนเดียวก็แซ่บคนเดียว มันต้อง แบบนี้นะคะ อืม
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความ
เดี๋ยววันจะพาพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ เดินเล่นที่ชายหาดค่ะ ตอนนี้ก็ ดูด้านหลังวันไปก่อนนะคะ บรรยากาศวันนี้ที่พัทยาคือแดดจะร่มลมตกนิดนึงค่ะ แล้วก็คลื่นนะคะ สองวันที่ผ่านมาคือวันมาเดินที่ชายหาดทุกวันเลยค่ะทุกคน แต่ว่า คลื่นมันดู แรงมากนะคะ วันนี้น่าเล่นมากเลยดู แล้วก็หาดมันก็จะเรียบ แบบ slope ลงไปเรื่อยๆนะคะเฮ้ย น้ำไม่เย็นมาก โอ้ยวันนี้เล่นได้เล่นได้ เดี๋ยวพาทุกคน มาว่ายน้ำกันนะคะ น่าจะได้ว่ายนะคะ ช่วงนี้ที่วันทำคลิปนะคะ พัทยาเขาจะมีการแข่งเจ็ตสกีค่ะทุกคนวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคม ไม่แน่ใจว่าเขาจะเริ่มแข่งตอนไหนแข่งยังไง แข่งตรงไหนก็ไม่ทราบนะคะ แต่ตอนนี้คือตรงนี้ยัง เงียบๆอยู่ เสียอย่างเดียวเวลาที่เขาขับเจ็ตสกีแบบนี้แล้วมันจะมีกลิ่นน้ำมันค่ะ โอ้เจ้าของกิจการคะ เราน่าจะแบ่งเขตเนาะตรงนี้พอเขาขับมาแบบนี้มันจะมีกลิ่นน้ำมันเลยค่ะทุกคน
และวิถีชีวิตสัญจร
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเดิน ชมวิวดูนะคะ
ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์หัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
กินอิ่มแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆ พามาเดินที่ชายหาดกันบ้างค่ะ แดดร่มลมตกแต่ว่ามันมีแสงที่สวยมากๆเลยนะคะ ใครอยู่จอมเทียนวันนี้วันประกาศไปใน โพสต์แล้วค่ะว่าวันนั่งอยู่ที่ หาดจอมเทียนคงจะนั่งชิลๆทั้งวันอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าสามีไม่เล่นน้ำวันก็ไม่เล่นค่ะทุกคนวันเป็นคนกลัวน้ำนะคะ <laughs> กลัวเป็นบ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ แต่ถ้ามีเพื่อนนะคะก็เล่นค่ะ แต่ถ้าคนเดียวไม่ลงแน่นอนค่ะ แต่วันก็เตรียมตัวมาแล้วนะคะ คือถ้าสามีกระโดดลงน้ำวันลงด้วยแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็รอลุ้นเขานะคะ เพราะว่าเราอิ่มแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกกำลังกายได้เต็มที่นะคะ เดี๋ยววันพาทุกคนชมบรรยากาศชิลๆวันนี้ที่หาดจอมเทียนค่ะ Hi everyone, now I am at Jomtien Beach. Today is fifteen January. They have some sport about the boat. I, I don't know how to call, but I will show you guys on the ocean. They have begin who will win, and I will show uh, promotion of Of ad- advertising about this spot. And now in Jomtien Beach, this look so beautiful area because when they close with COVID three year, they have prepared everything for the tourists come back. And now it's so beautiful beach and big area. This is Jomtien, Pattaya, Thailand.
ยามที่ความมืดรอกาลเวลา สุริยาก็ ปล่อยให้หดเวหาในอาทร เป็นตอนที่ความมืดลง และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไอ อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงสุริยาก็ไป ดังชีวิต ที่กำเนิดมา เวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น
แดดกำลังสวยมากๆเลยค่ะ
อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริ
ไปค่ะ พาไปลงทะเลกันกับนี่เสียเงินเลยค่ะ อยู่ๆก็เสียเงินนะคะ เพราะว่า มันก็เดินอยู่ริมชายหาดทุกคนแต่ละซุ้มนะคะ มันจะมีคนนั่งที่น้อยมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ วันก็เห็นเขาขายผ้า เดี๋ยววันจะให้ชมชุดในมุมกว้างๆดูนะคะโหเริ่มเปลี่ยนสีผิวอีกแล้วค่ะ เมื่อวานไม่ได้ออกหาดเลยนะคะ ก็จะจะเริ่มขาวคืน แต่ปีนี้มีเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะ ว่าวันเปลี่ยนสีผิวช้ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอากล้องหนีหน้าคนนะคะ ปกตินะคะ วันมาอยู่เมืองไทย สองสาม วัน สีผิวจะจะคล้ำมาก อันนี้ถือว่ายังไม่คล้ำมากเหมือนทุกปีนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกค่ะทุกคนมันสวยงามมากๆ กับชุดใหม่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างใส่ให้ดูแล้วนะคะ มันมีวิธีผูกผ้าที่เราซื้อที่ชายหาดแบบนี้ หลายวิธีเดี๋ยวจะทำให้ชมนะคะ เอาวิธีที่หนึ่งไปก่อน แล้วมาดูบรรยากาศกันค่ะ วันนี้นะคะ แดดร่มลมตกนิดนึง ตอนสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามที่วันมานะคะ มันก็จะมี มืดครึ้มนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสามโมงครึ่งพระอาทิตย์เริ่มจะตกดิน วันเลยบอกคุณสามีค่ะว่าวันนี้นะคะ อยากอยู่จนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ อยากเห็นแสงพระอาทิตย์ตกดินบ้าง ก็ขับเคยขับรถผ่านเคยนั่งรถผ่าน น่าจะประมาณห้าโมงเย็นนะคะ โอ้เริ่มเปียกเริ่มเปียกพระอาทิตย์ก็ก็เริ่มจะเรียกว่าอัสดงนะคะ วันนี้ไม่ไม่ได้ว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าเพื่อนวันนะคะ สามีนอนค่ะทุกคนมานอนริมทะเลเฉยๆวันก็เตรียมชุดมาสองสามวันแล้ว ยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลสักวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ชิลๆกันนะคะทุกคน เราก็ได้เปียกไปถึงกางเกงแล้วนะคะ เมื่อกี้คลื่นมาสูงมากเลยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะบรรยากาศดีมาก เหมือนได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์น่าจะเป็นการรายงานสถานการณ์การแข่งเขาเรียกว่าอะไรคะเรือใบหรือ windsurf อะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยววันจะไปดูป้ายประกาศอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยววันบอกนะคะ แต่บรรยากาศตอนนี้คือแสงสวยงามมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนทุกท่านกับบรรยากาศชิลๆตอนกลางวันที่วันมาถึงนะคะคลื่นยังยังไม่แรงเลยค่ะ ตอนที่ทำคลิปให้ทุกคนชมนะคะ ตอนนี้คือคลื่นขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แล้วก็โอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวไปชวนปลาโลมามาเล่นน้ำเป็นเพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนไม่มีเพื่อนก็อายเด้เล่นน้ำคนเดียวนะคะ ดูค่ะ แต่ว่าบรรยากาศทะเลคือสวยงามมากๆค่ะทุกคน Here is จอมเทียน Beach พัทยา The time is uh, Half four in evening. The weather is so nice and sunshine is not so strong. The weather today is twenty-five to twenty-eight. It's so good. And now if someone want to join, want to swim, I think oh, it's so perfect time now for me. I not have my friend and my husband just relax on uh, under umbrella on so so a little bit bad. He will look at my clip video after and he will know your wife want to swim but I not have friend. <laughs> Come to join me who are here on at Jomtien Beach.
มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พัก
มีคนที่น่าอิจฉาที่สุดไปแล้วค่ะทุกคน นวดสบายเลยนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน นวดไม่เท่าไหร่แต่วิวเนี่ยสวยมาก มีบริการนวดไทยที่หาดนะคะ ทั้งพัทยาและจอมเทียนเลยค่ะ เราอิจฉาเขามานานแล้วค่ะ วันก็ขอ Jag sända till dig. Går det bra? ไม่ไหวนะคะ เราอิจฉาเขาค่ะ เราก็อยากนวดบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะขอหายไปสักหนึ่งชั่วโมง มานวดไทยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะตั้งกล้องให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอ้ยชิลมากเลยนวดที่ชายหาดเลยค่ะ
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> โอ้เสียดาย
ถ่ายนิดเดียว
พี่อยากอยู่ในช่อง YouTube หนูบ้างไหมคะ
อ๋อทำ YouTube อยู่เหรอ
ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
Madame Sweden ค่ะ
อืม Madame Sweden
Madame Sweden โอเค เดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวจะ
หนูไม่ได้ออกทำทีวีเหรอลูก
ขอบคุณค่ะ
ลูกมันชอบดู
โอ้ <laughs>
เออรายการอะไรที่
นี่นะคะ วันนี้หนูมานวดกับแม่นางค่ะ เบอร์อะไรนะคะแม่
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะเบอร์เสื้อ
ศูนย์แปดหนึ่งที่หาดจอมเทียนนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เจอกันใน YouTube นะ
ค่ะ
คุณหมอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ตามมาเยอะเลยค่ะ จริงๆนะ <laughs> มาหาแม่นางโลดค่ะ นวดไทย โอ้ย มาไล่ มาไล่เส้นให้หนู เจ็บมาก แต่แต่แม่เขาบอกว่าทนเอาจะเก็บไว้ทำไมนะคะ แม่เป็นเอ่อนวดไทย นวด
แม่แม่มาจากสุรินทร์นะลูกบอกเลย
รักษาบำบัดอาการด้วยนะคะ แม่สุรินทร์นะคะ มาเจอลูกสาวบุรีรัมย์จ้า
เนียเนียเลยบุรีรัมย์
<laughs> ฟินเลยค่ะตอนนี้นะคะ ส่วนสามีน่าจะหลับไปแล้วค่ะ
น้ำลงเหรอ
อย่าลืมนะคะ มาหาดจอมเทียนถามหาแม่นางได้นะคะ
อืมพัทยา อืมเดี๋ยวเปิดหน้าดิ
นี่แม่แม่นางบอกเบอร์อีกทีสิ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะเชิญได้
มาหาแถวนี้คือเรียกหาเลยนะคะ เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
แถวเออ ซอยเจ็ดระหว่างซอยแปดหน้าซิมเบอร์แซ
โอเค เดี๋ยวหนูจะมาหาแม่นางอีกรอบหนึ่งนะคะ
หน้าโรงแรมซิมเบอร์แซ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไอ
โคล่า
กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน
เอาเอาตั้งแต่หลังกิน
ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา
สบายมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน เป็นวันแรกที่เรา อยู่ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินเลยนะคะ วันก็มาเจอพี่ๆ แล้วก็มีนักร้องเอาหน้านักร้องลงในช่องด้วยได้ไหมคะ มีคนมีคนร้องเพลงให้ฟังเพราะมาก หนู อยู่จนพระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะทุกคน บรรยากาศตอนเย็นตอนนี้คือห้าโมงเย็นนะคะ นี่คือวันแรกที่เราได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่หาดจอมเทียนค่ะ โอ้ยสวยมากพี่ๆน้องๆ Now everything is closed on the beach. It's five o'clock in evening, but today is the first day I stay and I have seen sunset in evening. The first is evening for me at two weeks ago. So beautiful and silent. Hope everyone enjoy with Madame Sweden. บรรยากาศที่หาดและคลื่นค่ะ เราหายไปสองชั่วโมงกันเลยนะคะ หมดเวลาไปกับการนวดค่ะทุกคนทุกท่าน ชิลๆสบายๆ เป็นเงินก้อนแรกนะคะ สองคนก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทำเล็บด้วยแล้วก็นวดไทยด้วยนะคะ คนละ ห้าร้อย บาท แนะนำเลยค่ะ เป็นแบบนวดไทยโบราณ ชิลมากๆเลยนะคะ พอลืมตาขึ้นมานวดเสร็จคือพระอาทิตย์ตกดินค่ะ โอ้ยนี่คือภาพบรรยากาศที่วันอยากเจอ
ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
สำหรับวันนี้นะคะ วันก็เก็บบรรยากาศยามเย็นที่หาดจอมเทียน มาให้ชมตอนพระอาทิตย์ตกดินฟินฟินฟินแบบนี้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามวันแล้วก็คลิปนะคะ จะออกอากาศทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บรรยากาศชิลมากเลย พระอาทิตย์ตกดินแต่ละคนก็จะทยอยเก็บร่มแล้วก็เตียงนะคะ เตียงค่าเช่าคือจ่าย ห้าสิบ บาทต่อวัน คือคุ้มมากเลยค่ะ นั่งไปเลยได้นั่งสบายๆนะคะ ไม่เมื่อยด้วยค่ะ ได้นั่งสบายๆไหม
สบายสบาย
ส บายๆสวัสดีค่ะ
สบายสบาย สบายสบาย
บ๊ายบายค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้ลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
ความรักงามมีความผูกพัน
บ๊ายบายค่ะ
มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงสุริยาก็